ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย กาแฟดริปเมสโตเอ็กซ์ร้านกาแฟคอนเซปต์ใหม่ ชงเครื่องดื่มด้วยวิธีดริป นุ่ม หอม อร่อย ไม่ต้องมีเครื่องกาแฟ เริ่มต้นเพียง สี่สิบ บาท ลงทุนน้อย คืนทุนเร็ว งบลงทุน แปดหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึง สองแสนห้าหมื่น บาท สนใจแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง สอง ทางรอดทางรุ่ง SuperRich โมเดลเงินยุค New Normal การระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบโดยตรงต่อธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หลายคนอาจคิดว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คงหนีไม่พ้นธุรกิจโรงแรม ที่พัก และธุรกิจสายการบิน แต่จริงๆยังมีอีกธุรกิจที่ได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน ก็คือธุรกิจรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ บริษัทรับแลกเงินที่หลายคนคุ้นเคยมานานอย่าง SuperRich สถานการณ์เป็นอย่างไร วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter จะมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ SuperRich สีส้ม เป็นชื่อเล่นของ เอส พี อาร์ SuperRich หนึ่งเก้าหกห้า บริษัทรับแลกเงินที่หลายคนคุ้นเคยกันมานาน โดยเฉพาะคนกรุงเทพ เพราะเริ่มทำธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด โดยคุณวิบูลย์ ตันติเวชยานนท์ แรกเริ่มใช้ชื่อว่าร้านจิตพาณิชย์ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจครอบครัวแต่ขณะที่กิจการกำลังลำบาก บวกกับเจอเหตุการณ์ถูกโจรปล้นจนเสียหายหนัก คุณวิบูลย์และภรรยาจึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อมาเป็น SuperRich และใช้สีส้ม เนื่องจากเป็นสีมงคลเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย จุดเปลี่ยนสำคัญของ SuperRich สีส้ม เริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณปิยะตันติเวชยานนท์รุ่นลูกเข้ามาบริหาร พร้อมสโลแกนของแบรนด์ไว้ว่า Think of Money Exchange Think of Super Rich โดยริเริ่มความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในวงการนี้ เริ่มจากการขยายสาขาเข้าห้างที่บิ๊กซีราชดำริในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตามมาด้วยการเปิดที่สถานี บี ที เอส ชิดลม ทั้งนี้เพื่อทำให้ลูกค้าเข้าถึงบริการง่ายขึ้น และให้บริการได้ยาวขึ้น เพราะมีเวลาเปิดและปิดที่นานขึ้น ในวันนี้บริษัท SuperRich Currency Exchange จำกัด คือผู้ให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ในอัตราแลกเปลี่ยนที่ได้มาตรฐานสูงที่สุดในประเทศไทย แต่พอเกิดการระบาดโควิด สิบเก้า จึงส่งผลให้ SuperRich สีส้มกำลังเจอฝันร้าย ขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างพิจารณาแผนการปิดสาขาและจุดให้บริการแลกเงิน เพื่อบริหารจัดการต้นทุนให้บริษัทบาดเจ็บน้อยที่สุด เนื่องจากปัจจุบันบริษัทมีค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกในแต่ละเดือนประมาณ สี่ ล้านไปจนถึง แปด ล้านบาท โดยไม่มีรายได้เข้า เนื่องจากผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีการล็อกดาวน์ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกประเทศ ทำให้ธุรกรรมทั้งฝั่งซื้อและขายเงินตราต่างประเทศหายไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันบริษัทมีสาขาทั้งหมด สี่สิบ แห่ง โดยภายในสิ้นปีจะหมดสัญญาเช่าประมาณ ห้าถึงหก แห่ง ซึ่งบริษัทอยู่ระหว่างเจรจาต่อรองกับเจ้าของพื้นที่ว่าจะช่วยเหลืออย่างไรได้บ้าง ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาบริษัทได้ปิดสาขาที่หัวหินไปแล้ว ส่วนที่ภูเก็ตปิดชั่วคราว ซึ่งต้องรอดูสถานการณ์ที่ทางการจะปลดล็อกท่องเที่ยวให้เป็นเฟสสาม สำหรับแนวโน้มการฟื้นตัวของธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ คุณปิยะตันติเวชยานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท SuperRich เคอเรนซี เอ็กชแชนจ์ จำกัด ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างๆว่า เนื่องจากสถานการณ์การติดเชื้อในต่างประเทศยังไม่ดีขึ้น ซึ่งหากสถานการณ์ลากยาว คาดว่าจะเห็นธุรกิจแลกเงินต้องปิดตัวและพนักงานตกงานอีกมาก โดยปัจจุบันมีผู้ประกอบการได้รับใบอนุญาตราว สองพัน สาขา มีพนักงานเฉลี่ย ยี่สิบ คนต่อแห่ง ซึ่งหากธุรกิจไม่สามารถไปต่อได้ จะเห็นคนตกงานราว สองหมื่น คน ช่วงไตรมาสแรก ยอดการแลกเงินตราต่างประเทศยังเติบโตได้ดี แต่มาดิ่งลงอย่างหนักในช่วงไตรมาสที่สอง ซึ่งในช่วงเดือนเมษายน ยังมีวอลุ่มเข้ามาประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท และหล่นลงมาเหลือ เจ็ดร้อย ล้านบาทในเดือนพฤษภาคม ขณะที่เดือนมิถุนายนได้หล่นลงมาอยู่ที่ราวๆ สี่ร้อย ล้านบาทไปจนถึง ห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งบริษัทยังคาดการณ์ว่าทั้งปีน่าจะมีวอลุ่มการแลกเงินอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท เทียบกับช่วงปกติที่มีวอลุ่มเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสน ล้านบาท หรือตกราวๆเดือนละ เก้าพัน ล้านบาท สำหรับแผนการฝ่าวิกฤตในระยะข้างหน้า SuperRich เตรียมปรับองค์กรด้วยการ transform ไปสู่ธุรกิจใหม่ในระบบดิจิทัล ผ่านแพลตฟอร์มรับซื้อแลกเงิน เช่น นำสินค้าหรือเงินดิจิทัลมาแลกเป็นเงินสกุลต่างๆ แต่ต้องรอประเมินสถานการณ์ว่าน่านฟ้าจะกลับมาเปิดได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติจะมีเข้ามาบ้างหรือไม่ เพื่อดูว่ามีความคุ้มค่าพอที่จะ transform ตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆ แต่เชื่อว่าถ้าสนามบินกลับมาเปิดด้วยชื่อเสียงของ SuperRich ลูกค้าจะมาหาอย่างแน่นอน แต่แผนเฉพาะหน้าของ SuperRich สีส้มในเวลานี้คือทำตัวเองให้อยู่รอด หรือยื้อลมหายใจให้ได้นานที่สุด จนกว่าจะมีวัคซีนออกมาค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ